สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับในรายการชอบเลยเลย วันนี้เราก็จะมาอยู่ในรายเกตเวทเลสหรือว่ารายเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง การรับลูกบาศก์คาถาโบราณฟรีนะครับโอเคปกติมันจะ มีแจกตอนช่วง ช่วงอีเวนต์ใช่ไหมครับ เช่นแบบเล่นรอบที่ห้าได้ลูกบาศก์คาถาโบราณอะไรประมาณนี้ โอเคแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครอยากได้ฟรีนะครับผมบอกเลยครับคุกกี้รันมีแล้วนะครับรับหนึ่งร้อยเพชรฟรีและเออ เออตัวคุกกี้ตัวใหม่เกรด เอส นะครับโอเคเกมเศรษฐีก็ไม่แพ้ครับเกมเศรษฐีก็มีเหมือนกัน ตอนนี้เกมเศรษฐีเขาเปิดให้ลงทะเบียนรับลูกบาศก์คาถาโบราณฟรีนะครับลูกบาศก์คาถาโบราณที่เขาให้มานะครับ มันจะมีโอกาสได้เยอะ เยอะกว่าแล้วรู้สึก มันจะได้ ซีเชีย โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ซีเชียนะครับที่ผมดูมานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ใต้คลิปนี้ ทำได้ง่ายๆนะครับไม่ยากแค่ใส่อีเมลและ password จากนั้นก็ยืนยัน ทะเบียนลงทะเบียนอีเมลอีกครั้งแล้วก็กดตกลง แค่นี้ก็ลงทะเบียนได้แล้วครับแล้วก็จะได้ลูกบาศก์คาถาโบราณเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับสวัสดีครับ